หกร้อยแปดสิบห้า ธรรมมีอารมณ์เป็นอดีตเป็นไฉน ธรรมคือจิตและเจตสิกเหล่าใด ปรารภอดีตธรรมเกิดขึ้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมมีอารมณ์เป็นอดีต ธรรมมีอารมณ์เป็นอนาคตเป็นไฉน ธรรมคือจิตและเจตสิกเหล่าใด ปรารภอนาคตธรรมเกิดขึ้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมมีอารมณ์เป็นอนาคต ธรรมมีอารมณ์เป็นปัจจุบันเป็นไฉน ธรรมคือจิตและเจตสิกเหล่าใด ปรารภปัจจุบันธรรมเกิดขึ้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมมีอารมณ์เป็นปัจจุบัน หกร้อยแปดสิบหก ธรรมเป็นภายในเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดเป็นภายในเป็นเฉพาะตนเกิดแก่ตน เป็นของเฉพาะแต่ละบุคคล เป็นอุปาทินนะของสัตว์นั้นๆ คือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นภายใน ธรรมเป็นภายนอกเป็นไฉน ธรรมเหล่าใดเป็นภายในเป็นเฉพาะตน เกิดแก่ตน เป็นของเฉพาะแต่ละบุคคล เป็นอุปาทินนะ ละถึง สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นภายนอก ธรรมเป็นภายในและเป็นภายนอกเป็นไฉน ธรรมทั้งสองประเภทนั้น สภาวธรรมเหล่านี้ชื่อว่าธรรมเป็นภายในและเป็นภายนอก